Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าวมาแล้วข้อ7 O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม CE ส่วนของเส้นตรง CE นะ ยาวเท่ากับรัศมีของวงกลม เนี่ย CE เนี่ย CE เนี่ย ยาวเท่ากับรัศมีเนี่ยเท่ากันหมดเลยเนี่ย สามเส้นนี้เท่ากันหมด โจทย์สั่งมา แล้วบอก ACE ACE เท่ากับ18องศามุมเนี้ย18องศา ส่วนโค้ง AD จะยาวเท่าไหร่โจทย์ถามส่วนโค้ง AD เนี่ยนี่เนี่ยส่วนโค้ง AD ตรงนี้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 นี่ ครูเน้นให้นะ นี่ส่วนโค้ง AD ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ถ้ารัศมีของวงกลมยาว15เซนติเมตร เนี่ยรัศมียาว15เพราะตรงนี้มันยาวเท่ากับรัศมีด้วยใช่ไหม15หมดนะ อ้าวโจทย์ถามว่าเส้นโค้งนี้จะยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็ใช้ความรู้เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เมื่อกี้เนี่ย ที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยมาใช้คิดข้อนี้ได้เลย อ้าวคิดยังไงครับ นักเรียนจะหาความยาวเส้นโค้งตรงนี้ได้นักเรียนก็ต้องหามุมนี้ได้ นี่ ต้องรู้ว่ามุมนี้เท่าไหร่ จะได้ไปใช้สัดส่วนเทียบเนาะ จะได้ใช้สัดส่วนเทียบ อยากรู้ว่ามุมนี้เท่าไหร่อ้าวมันคงต้องสัมพันธ์กับ18องศาแน่ๆ เพราะโจทย์กำหนดมาตรงนี้18อะ อ้าวสัมพันธ์ทำไงอะก็นี่ไงลาก OE เข้าเห็นไหม พอลาก OE ปุ๊บสบายเลยนี่รัศมีอีกแล้วอะ นี่ก็รัศมีใช่ไหม เมื่อมันเป็นรัศมีมันก็เท่ากันเท่ากันตรงนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย18อีกแล้วนี่18องศาอีกแล้ว พอได้มุมนี้18ทำไงครับ นี่นักเรียนก็หามุมนี้ได้ดิ มุมนี้เป็นมุมภายนอกของสามเหลี่ยม OEC ดูให้ดีนะครับ มุมภายนอกของสามเหลี่ยม OEC มุมภายนอกย่อมเท่ากับมุมภายใน ที่ไม่ใช่มุมประชิดรวมกัน เพราะอะไรก็เพราะว่ามันก็ต่างก็รวมกันได้180เนี่ยสองมุมนี้รวมกันได้180สามมุมนี้ก็รวมกันได้180เลยหักมุมนี้ออกไปไง ก็เลยได้มุมนี้เท่ากับสองมุมนี้รวมกันนั่นเอง จริงไหมล่ะ เลยเขาก็ ให้ท่องเลยบอกมุมภายนอกเท่ากับมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิด ของสามเหลี่ยม อ้าว18บวก18ก็ตอบเท่าไหร่ครับ36องศา ได้มุมนี้36อีกอ่ะ อ้าวพอได้มุมนี้36ก็รู้อีกอะมุมนี้ก็36ใช่ไหม ก็รู้มุมนี้สิเนาะ รู้มุมนี้ไปบวกกับ18แล้วไปลบออกจาก180ก็ได้มุมนี้แหละเห็นไหมได้แล้วตามต้องการ นะมันค่อยๆโยงมานะ อ้าวตรงนี้36 36 36บวก36ได้เท่าไหร่72 72ไปลบ180ก็เลยตอบอะไรครับ เท่าไหร่นะ ก็ตอบ108ใช่ไหม108เนี่ยมุมนี้108 108องศา มุมนี้108มุมนี้อีก18รวมเป็นเท่าไหร่ อีก18รวมเลยได้8 2 16 126องศา126องศาไปลบเท่าไหร่180เหลือเท่าไหร่ครับ180อะ54 54จ้ะ54องศาง่ายได้แล้ว สิ่งที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมพอได้ตรงนี้ปุ๊บนักเรียนก็ส่วนโค้ง AD สมมุติว่า ยาว x นี่ยาว x เลย นักเรียนก็ใช้สัดส่วนเลยครับ x x เซนติเมตรต่อ เส้นรอบวงอะยาวเท่าไหร่ล่ะเส้นรอบวงอะ2พายแล้วก็ r ตอบ15ใช่ไหมโจทย์บอกมานะเนี่ยรัศมีเท่ากับ15เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ มุมตรงนี้54องศามุมรอบจุดเลยเท่าไหร่360เห็นไหม ตอบได้แล้วไปดูที่ตัวเลือกข้อไหน ก็ x เท่ากับ 96 เนาะ94 แล้วก็ 2 3 2 2 สรุปแล้วตรงนี้ได้3ส่วน20ก็ขนอันนี้ขึ้นมาคูณ2พายแล้วก็คูณ15 2 1 2ก็ได้10อีกแหละ ได้10อ้าวสรุปแล้วได้เท่าไหร่ครับ5ได้เนาะ5 3 5 2 3 3ก็9 9พายส่วน2ตอบ9พาย ส่วน2นะ เซนติเมตร ตอบตัวเลือกขอไข่ ขอไข่นะครับ เห็นไหมใช้สัดส่วนใช้สัดส่วน ใช้สัดส่วนเทียบกับ ทั้งหมดที่เรารู้แล้ว ใช้สัดส่วนเทียบ จุดประสงค์ของข้อนี้ก็คือต้องการมุมนี้ใช่ไหม มุมนี้นักเรียนต้องโยงให้ได้ แน่นอนละ มุมที่ต้องการเนี่ยต้องไปสัมพันธ์กับมุมที่กำหนดมาให้แน่ๆ มันถึงจะหาได้ ต้องฝึกทำเยอะๆอย่างนี้นะถึงจะทำได้ ข้อที่8บอกถ้า A B C D เป็นจุดบนวงกลม ที่มี O เป็นจุดศูนย์กลางคำว่าจุดบนวงกลมคือบนเส้นรอบวงนะ ดังรูป แล้วข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงก็ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือก4คู่ด้วยกันอันไหนจะเป็นจริงนะ อ้าวดูทีละข้อเลยข้อก A B C นักเรียนต้องลาก A B C A B C นี่มุมนี้ กับ A D C A D C นะมันจะผ่านจุดศูนย์กลางหรือไม่ผ่านไม่รู้ละเนาะ A D C อ้าวเป็นไงเลย เท่าทำไมถึงเท่า เพราะมันตั้งอยู่บนส่วนโค้ง AC เดียวกันเห็นไหม มุมที่เส้นรอบวงถ้าตั้งอยู่บนส่วนโค้ง AC เดียวกันจะเป็นมุมที่เท่ากัน งานเจอเลยข้อกอถูก อ้าวข้อขอลองดูข้อขอสิ AOC อ้าว AOC เป็นยังไงครับเนี่ยถ้า AOC อ่ะ ABC กับ AOC อ่ะมันไม่เท่าอ่ะ มันเป็นยังไงกัน ตัวนี้ จะเท่ากับเศษ1/2ของ AOC ใช่ไหม ครึ่งหนึ่ง เนี่ยต้องเติมคำว่า1/2ถึงจะถูก นะ มันไม่ได้เท่าต้องเติม1/2ลูก ต่อไปข้อคอ AOC AOC กับ BOC BOC อ้าวไปคนละเรื่องเลยเนาะอะไรก็ไม่รู้ นะ เนี่ย AOC นะกับ BOC ดูจากรูปก็ชัดเจนแล้วไม่เท่า ต่อไป ADB ADB กับ ADC อ้าวไปคนละเรื่องอีกตั้งอยู่คนละโค้งกันใช่ไหม ไม่มีสิทธิ์ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันแต่ถ้าเกิดโค้งตรงนี้กับโค้งตรงนี้เท่ากันก็เท่าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นข้องอไม่จำเป็นต้องเท่ากัน
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต่อไปทฤษฎีบทมาอีกแล้ว ทฤษฎีบทก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะ ทำความเข้าใจก่อน ทฤษฎีที่5ในวงกลมที่เท่ากันหรือเท่ากันทุกประการเนี่ยนะ หรือในวงกลมเดียวกัน คอร์ดที่ยาวเท่ากัน คอร์ดที่ยาวเท่ากันนะ จะตัดส่วนโค้งออกได้ยาวเท่ากัน คอร์ดที่ยาวเท่ากันจะตัดส่วนโค้ง ออกได้ยาวเท่ากัน แล้วก็อธิบายต่อว่าส่วนโค้งน้อยเท่ากับส่วนโค้งน้อยส่วนโค้งใหญ่เท่ากับส่วนโค้งใหญ่นี่ ส่วนข้อ2ว่าไง คอร์ดที่ตัดวงกลมออกเป็นส่วนโค้งที่ยาวเท่ากัน จะยาวเท่ากันฟังแล้วงงไหม มันแปลว่าอะไรข้อ2อะ ข้อ1เขาบอกว่าคอร์ดยาวเท่ากันจะส่งผลให้ส่วนโค้งที่ตัดเท่ากัน แต่ข้อ2บอก คอร์ดที่ไปตัดส่วนโค้งแล้วเท่ากันแปลว่าส่วนโค้งเท่ากันก่อน แล้วคอร์ดนั้นจะเท่ากันก็คือทำไมกันเนี่ยกลับกันข้อ1กับข้อ2เป็นบทกลับกัน นะครับ กำหนดต่างกันนะ กำหนดต่างกัน อ้าวข้อ1เป็นอย่างนี้เนี่ย ดูนะครับ นี่นักเรียนข้อ1ดู ข้อ1บอกว่าคอร์ดที่ยาวเท่ากันเนี่ยคอร์ดตรงเนี้ย คอร์ดนี้กับคอร์ดนี้ยาวเท่ากัน จะส่งผลให้ ตัดส่วนโค้งออกได้ยาวเท่ากันคือส่วนโค้งน้อยเนี่ยนี่ส่วนโค้งน้อยก็ยาวเท่ากัน กับส่วนโค้งใหญ่เนี่ยส่วนโค้งใหญ่คือโค้งนี้นะเนี่ยนักเรียนเนี่ย กับโค้งอันนี้ก็ยาวเท่ากันอีกโค้งใหญ่ มันจะมีใหญ่กับน้อยนะ ถ้าเกิดไม่มีใหญ่ไม่มีน้อยนี่แปลว่าคอร์ดนั้นเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางไง ตัดปุ๊บยาวเท่ากันทั้งคู่เลยเห็นไหมไม่มีโค้งน้อยโค้งใหญ่ โค้งยาวกว่ากันนะ อ้าวพิสูจน์ได้นักเรียนเนี่ยพิสูจน์ได้ว่า โค้งมันยาวเท่ากันจริงเหรอถ้าคอร์ดเท่ากันอ่ะ นักเรียนดูตามนะ ดูตามนะ เราจะได้มีเหตุผลลูก นี่จุดศูนย์กลางอยู่นี่นะครูก็ลากนี่เลยเนี่ย ลากนี่เลย ลากมานี่ อันนี้ก็ลากมานี่เกิดสามเหลี่ยมสองรูปนักเรียน อ้าวเกิดสามเหลี่ยมสองรูปเลย อ้าวพอเกิดสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย นักเรียนพิสูจน์ได้ไหมว่า มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน เมื่อกี้เรามีทฤษฎีอยู่ไงว่า มุม ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมันเท่ากัน ส่วนโค้งที่ปิดจะยาวเท่ากันใช่ไหมเมื่อกี้ทฤษฎีมันบอกอะนะ คราวนี้ ถ้าเกิดนักเรียนสามารถพิสูจน์ได้ว่ามุมสองมุมนี้เท่ากันปุ๊บ นักเรียนก็สรุปได้เลยว่าส่วนโค้งเล็กเนี่ยเท่ากัน และส่วนโค้งใหญ่ก็ที่เหลือมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้ว เนาะหักออกจากสิ่งที่เท่ากัน อ้าวทำยังไงจะพิสูจน์ได้ว่าสองมุมนี้เท่ากันนะ ตั้งชื่อซะหน่อยเนาะจะได้เรียกชัดเจน A B O อันนี้ก็ C D นะตั้งชื่อนะ นักเรียนก็พิสูจน์ได้ไหมว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ ก็ ข้อหนึ่ง AB เท่ากับ CD ทำไมเท่ากัน โจทย์กำหนดอะใช่ไหมล่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดไงโจทย์กำหนดว่าคอร์ดยาวเท่ากันนะ เนี่ยนี่โจทย์กำหนด ข้อสอง AO เท่ากับ CO และ BO ก็เท่ากับ DO เพราะอะไร รัศมี เพราะฉะนั้น3ด้าน ด้านเท่ากัน3คู่เลยใช่ไหมสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน ใช่ไหมล่ะ นี่สรุปได้เลยข้อ3สามเหลี่ยม ABO เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDO แบบ ด้านด้านด้าน เท่าแล้ว เมื่อเท่าปุ๊บมุมที่สมในกันก็ต้องเป็นไงกันครับ เท่ากันเนี่ยเห็นไหมเราก็ได้แหละข้อ4 AOB ก็เท่ากับมุม COD เท่ากันเพราะว่าสามเหลี่ยมมันเท่ากันทุกประการ มุมที่สมในกันก็ย่อมเท่ากัน จบ เมื่อเท่ากันปุ๊บทฤษฎีบอกว่า เส้นโค้งก็ย่อมเป็นไงกันครับ เท่ากันก็จะได้ว่า เส้นโค้งข้อ5นะ เส้นโค้ง AB เส้นโค้ง AB นี่สัญลักษณ์เขาเขียนโค้งๆนี้ เท่ากับเส้นโค้ง CD อุ้ย เส้นโค้ง CD เส้นโค้ง CD เท่ากัน ตามทฤษฎีที่แล้ว ทฤษฎีบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางโตเท่ากันจะส่งผลให้เส้นโค้งที่ปิด ย่อมเท่ากัน เห็นไหมเท่ากันจริงนะ บทกลับนี่แกบอกว่าอย่างเงี้ยแกบอกว่าอย่างเงี้ย บทกลับแกบอกว่า ส่วนโค้งเท่ากันเนี่ยส่วนโค้งเท่ากันลูก ส่วนโค้งเท่ากัน ขอดที่ปิดก็ย่อมเท่ากัน นักเรียนว่าจะพิสูจน์ได้ไหมจะพิสูจน์ได้ไหมเอ่ย ส่วนโค้งเท่ากันพิสูจน์ที่ว่าขอดเท่ากัน นักเรียนก็เรียนแบบเมื่อกี้เลย เรียนแบบก็ทำไม เขียนสามเหลี่ยมเลยเนี่ยมาที่จุดศูนย์กลาง ดูนะครับ พอลากมาที่จุดศูนย์กลางปุ๊บอ้าว เส้นโค้งเท่ากันนะมุมที่ปิด มุมที่จุดศูนย์กลางปิดเนี่ย ย่อมเป็นไงกันครับเนี่ยมุมสองมุมเนี่ย เท่ากันสิทฤษฎีบอกอะใช่ไหม เมื่อมุมนี้เท่ากันนักเรียน รัศมีคู่นี้เท่ากัน รัศมีคู่นี้ก็เป็นไงกัน เท่ากัน สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากันทุกประการแบบอะไรเนี่ย ก็ด้านมุมด้านมุมอยู่ในระหว่างด้านเท่าด้วยเห็นไหม ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการก็ส่งผลให้คอร์ดเป็นไงกันเนี่ย ก็เท่ากันจบแล้วเห็นไหมได้ พิสูจน์ได้ เนี่ยนะ เวลาถ้าอาจารย์ก็บอกอ้าวไหนลองพิสูจน์ได้ดูสิเธอก็อ้างได้เลย เขียนเป็นข้อๆเข้า ไม่จำเป็นต้องเหมือนในหนังสือเป๊ะตามความเข้าใจเราเขียนไป ได้คะแนนอยู่แล้ว เขียนสัญลักษณ์ให้ถูกเท่านั้นเอง
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร